สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับพี่นัทนะครับเดี๋ยวรบกวนพี่นัทช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายรถบรรทุก อยู่ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยนะครับผม
ครับเอ่อพี่นัทเป็นที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกเนี่ย มานานเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ แปด ปีเศษครับผม
แปดปีเสร็จเอ่อก่อนหน้านี้พี่นัทมีทำอะไรที่จะก่อนที่จะมาขายรถบรรทุกไหมครับ
อ๋อ ก็ทำหลายอย่างมากครับ ก็เป็นวิศวกรเกี่ยวกับงานตรวจสอบแท้งเก็บน้ำมัน เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเปิดบริษัทเองอย่างนี้ครับ แล้วก็ขายรถมือสองครับ แล้วก็สุดท้ายก็นี่แหละครับ ขายรถบรรทุกนี่แหละครับ ยู อีซูซุคิงยนต์ครับ
ก็ ผ่านอาชีพมาเยอะเชื่อทุกอาชีพเนี่ยใช้รถเห็นรถบรรทุกมาตลอดตลอดทุกอาชีพอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะมีความคลุกคลีรู้จักกับรถบรรทุกเป็นอย่างดีอยู่แล้วภาพเป็นยังไงบ้างครับภาพการมองรถบรรทุก
ครับ ก็ ก่อนหน้านั้นเนาะก็เหมือนรถบรรทุกก็เป็นรถชนิดหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ไว้ขนส่งย้ายสิ่งของหรือว่าอ่ารับจ้างขนส่งทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอมาอยู่ตรงนี้ก็เห็นภาพกว้างมากขึ้นครับว่าเอ่อมันก็ทำอะไรได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะแล้วก็ เอ่อเป็นสิ่งหนึ่งที่ ทำให้อาจจะจากคนที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยกลายเป็นเถ้าแก่ขึ้นมา
อ๋อก็คือเป็น
เมื่อ เมื่อคลุกคลีอยู่กับกับรถบรรทุกนะครับ
เอ่อ กล้ากล้าบอกเลยว่าสำหรับคนที่ขับรถบรรทุกหรือใช้รถบรรทุกเนี่ยสามารถเป็นเถ้าแก่ได้
ครับ ใช่ครับ
สร้างชีวิตเพราะได้
อาจจะเริ่มต้นมาจากเอ่อคนขับรถที่ไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำก็เหมือนกับว่าขับรถรับจ้างให้กับเถ้าแก่เนาะ
ครับ
แล้วก็จนวันหนึ่งสามารถที่จะ เขาเรียกว่ารู้ช่องช่องทางในการทำมาหากินในด้านนี้นะครับแล้วก็ออกรถเองเริ่มต้นจากหนึ่งคันเป็นเถ้าแก่ตัวเล็กๆก่อนแล้วก็งานไปได้ดีเขาก็สามารถเติบโตได้ในระยะเวลาอันสั้นอันรวดเร็วมากเลยเป็นเจ้าของรถได้ หลายๆคันเป็นสิบ กว่าคันอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะมาเป็นที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกนะครับ
ก็แรกๆก็ว่ายากนะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นอะไรที่เรายังไม่เคยรู้รายละเอียดของเขามาก่อน
อืม
อะไรเงี้ยไม่เคยให้ความสนใจมาก่อน แล้วก็ ก็ใช้ระยะเวลาช่วงช่วงหนึ่งครับช่วงตอนเริ่มต้นงาน ก็ต้องใช้เวลาเป็นเป็นปีอยู่เหมือนกันครับกว่าจะรู้สึกว่าคุ้นเคยแล้วก็ไม่ไม่ไม่เกรงเวลาที่คุยกับลูกค้าหรือว่าจะนำเสนอผลิตภัณฑ์นะครับ
งั้นด้วยคำว่าที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกเนี่ยครับ
ครับ
ต่างกับเซลล์ขายรถไหมครับหรือมันเหมือนกันครับ
ก็มันก็ทับซ้อนกันอยู่หน่อยนะครับก็คือว่างานลักษณะเดียวกันก็คือเป็นการขายสินค้าที่เป็นรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเซลล์ขายรถหรือว่าเป็นที่ปรึกษาการขายแต่ว่ามันมีในรายละเอียดที่ต่างกันก็คือถ้าเป็นเซลล์ขายรถธรรมดาก็อาจจะแค่ขายรถคันหนึ่งให้ผ่านไปโอเคได้คอมมิชชั่นเนาะแต่ว่าในคำว่าที่ปรึกษาการขายเนี่ยมันมันมันลึกแล้วก็มันต้องมีความรู้มากกว่านั้นคือเราสามารถที่จะแนะนำรถที่ถูกต้องกับลักษณะงานเพราะอย่างรถบรรทุกเนี่ยใน detail หรือรายละเอียดของเขาเยอะมากมีทั้งเฟืองช้าเฟืองเร็วอัตราทดเกียร์อะไรต่างๆที่มันเหมาะกับงานในแต่ละงานที่ไม่เหมือนกันครับเราต้องแนะนำได้แล้วสองเมื่อลูกค้าออกรถไปแล้วเนี่ยที่ปรึกษาการขายต้องช่วยลูกค้าในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นได้อย่างถ้าเกิดว่าเขาใช้รถไปแล้วเกิดรถเสีย
ครับ
หรือว่าเขาต้องการซ่อมต้องการเปลี่ยนอะไหล่อะไรเงี้ยครับลูกค้ารถบรรทุกก็จะค่อนข้างจะนึกถึงที่ปรึกษาการขาย นะฮะก็จะโทรมาหามาปรึกษาหรือว่าให้เราช่วยแก้ปัญหาให้ที่ปรึกษาการขายก็สามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ให้ลูกค้าได้อันนี้คือที่ปรึกษาการขายครับ
อืม ครับ ที่ปรึกษาการขายนั่นคือทัศนคติด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่
ของของที่ปรึกษาการขายหรือเกี่ยวกับอาชีพการขายรถบรรทุกอะนะครับ
ใช่ ใช่ครับไม่ใช่ขายแล้วขายเลยขายอย่างเดียว
อืม ครับ
<laughs> ครับ
ถ้าอย่างนั้นพี่นัทมีการพัฒนาตัวเองอย่างไรครับเกี่ยวกับอาชีพงานขายรถบรรทุกครับ
ครับ ก็ เราจะพัฒนาตัวเอง มากขึ้นนะครับในด้านของการ การให้บริการลูกค้าครับ แล้วก็การหาความรู้เพิ่มเติมครับอย่างเช่นว่า ยุคนี้ก็จะเป็นยุคดิจิตอลนะเราก็มีเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการ ขายทางออนไลน์อย่างเงี้ยครับเปิดตลาดให้ลูกค้าทั่วไปได้รู้จักเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงนี้มันไม่มีตลาดออนไลน์ก็จะมีเพียงลูกค้ากลุ่มที่อยู่ใกล้เราที่อาจจะได้สัมผัส มาซื้อรถเราหรือว่าการบริการจากเราครับตรงนี้ก็จะกว้างขึ้นครับ ครับ
ครับแล้วอย่างการขายรถบรรทุกเนี่ย แน่นอนครับเรื่องของราคาค่างวดอะไรต่างๆเกี่ยวกับรถบรรทุกเนี่ยมันเป็นคอสที่ค่อนข้างสูง
อืม ครับ
พี่นัทมีวิธีสร้างความเชื่อมั่นอย่างไรให้กับลูกค้าได้ครับไว้วางใจในตัวที่ปรึกษาการขายอย่างอย่างอย่างพี่นัทเองนะครับ
ครับก็ในการขายของผมเนาะเอ่อผมก็จะไม่ได้เรียกว่า คุยเชียร์หรือว่าดันขายนะครับก็จะ ให้คำปรึกษาลูกค้าด้วยว่า ลูกค้าต้องคิดดีๆนะครับประเมินดีๆนะครับกับรายได้ที่ หลังจากออกรถบรรทุกไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าออกรถบรรทุกคันหนึ่งค่างวดก็อาจจะสามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่นแล้วแต่รุ่น
ครับ
นะครับทีนี้ ลูกค้าต้องเขาเรียกว่าไม่ใช้อารมณ์ในการซื้อแต่ว่าใช้เหตุผลใช่ไหมครับว่าลูกค้าจะมีงานแล้วก็งานจะต้องค่อนข้างมั่นมั่นใจว่ามันจะต่อเนื่องนะครับเพราะถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยมีงานที่ มั่นคงแล้วก็ลูกค้ามีความแน่ใจเนี่ยค่างวดถึงจะมากก็ไม่ใช่อุปสรรคเพราะว่ารายได้จาก ตรงนี้ของเขาเนี่ยก็จะได้มากกว่าที่เขาจะจ่ายค่างวดอยู่แล้วก็เป็นสร้างผลผลกำไรให้กับตัวผู้ซื้อรถเองอยู่แล้วครับ
ครับสำหรับความ ยาก ของรถบรรทุกเนี่ยเข้าใจว่า อาจจะเป็นส่วนน้อยที่ซื้อแล้วไปใช้เองเหมือนพี่นัทเคยบอกว่าเขาสามารถไปสร้างอาชีพให้ตัวเองได้ใช่ไหมครับจากลูกจ้างแต่ทีเนี้ย
ครับ
ทำอย่างไรนะครับกับเจ้าของกิจการที่จะซื้อรถหนึ่งคัน ไปใช้โดยที่เขาก็ไม่ได้ขับเอง
ครับ ก็ ตรงนี้ ผู้ประกอบกิจการอาจจะมีความกังวลเนาะไม่กล้าซื้อรถใหม่เพราะว่าราคามันสูง
ครับครับ
เนาะแล้วก็ ไม่ใช่เป็นคนขับเองอย่างที่ว่านะครับทีนี้เขาก็อาจจะมีความคิดว่าเอ๊ะทำไมผมจะต้องจ่ายเงินแพงจ่ายค่างวดแพงเพื่อที่จะซื้อรถใหม่ให้ให้ให้คนขับนะฮะก็ตรงนี้ก็จะแนะนำว่านะครับ รถรถรถเก่าเนี่ยมันก็โอเคครับมันอาจจะเบาในเรื่องของการ ดาวการ จ่ายค่างวดนะครับแต่ว่า รถเก่าเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของการต้องซ่อมบำรุงไปด้วยแล้วก็จ่ายค่างวดไปด้วยทีนี้เนี่ยครับลูกค้าหลายท่านที่ผมสัมผัสมาเนาะที่คันแรกก็คิดอย่างเงี้ยครับก็ออกรถเก่าใช้รถเก่าแต่ว่า โทรมาหาผมก็ได้คุยกันนะครับก็บอกว่าโอ้ผมเข็ดแล้วครับพี่ <laughs> ผมว่าน่าจะมองรถใหม่ดีกว่าเพราะว่า ผ่อนถูกกว่ารถใหม่ก็จริงแต่บวกค่าซ่อมต่อเดือนแล้วแล้วแล้วมันซ่อมทุกเดือนเลยบางทีเดือนหนึ่งหลายครั้งด้วยหนึ่งเขาเสียงานนะครับก็คือเวลารถเสียเนี่ย เสียงานละสองเสียเวลาสามเสียความรู้สึกเนาะสี่เสียในส่วนที่ไม่คาดคิดที่มันเกินค่างวดซึ่ง ประเมินแล้วเนี่ย ผ่อนรถใหม่มีค่าใช้จ่ายทางเดียวคือเงินที่ต้องผ่อนแต่ละเดือนเท่านั้นเอง
ครับ
ครับ
ผมพอจะเข้าใจได้แล้วว่าทำไมเฒ่าแก่หรือเจ้าของกิจการเนี่ยมาซื้อรถกับพี่นัทนะครับเพราะว่า จุดนี้เองอ่ะน่าจะเป็นจุดขายหรือจุดแข็งของพี่นัทเลยเรื่องของการให้คำปรึกษาผมเชื่อแล้วว่าที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกต้องต้องเป็นแบบไหนนะครับอีกสักคำถามครับ ความสำเร็จนะครับพี่นัท
ครับ
ที่ประทับใจในอาชีพงานขายรถบรรทุกของพี่นัท คืออะไรครับ
คือการที่เวลาขายแล้วนะครับก็คือเขาก็เป็นลูกค้าเรานะครับเสร็จแล้วมีการแนะนำบอกต่อครับตรงนี้เป็นจุดที่ผมประทับใจมากที่สุดคือไม่ใช่อาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นเคสที่ว่าผมขายได้หลายๆคันหรือขายรถฟลีดอะไรเงี้ยแต่ผมผมรู้สึกประทับใจตรงที่ว่าเมื่อเขาซื้อแล้วเนี่ยเขาแนะนำคนอื่นหรือเพื่อนของเขาหรือคนที่เขารักหรือครอบครัวหรือญาติมิตรของเขามาซื้อเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาให้ความไว้วางใจและเชื่อใจเราครับ
ทราบข่าวมานะครับว่าในปีนี้นะครับ
ครับ
พี่นัทได้รับรางวัล นะครับที่หนึ่งของระดับประเทศนะครับที่ไปแข่งขัน
ครับ
Salesman Contest
ครับ
นะครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับ เป็นมายังไง
ครับก็ได้รับรางวัลมาเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ก่อนช่วงที่จะเข้าโควิดพอดีเลยนะครับก็รู้สึกว่าประทับใจครับ <laughs> ว่าตัวเองมาถึงขนาดนี้ได้ยังไงก็ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันครับ
รุ่นขนาดกลางและใหญ่ได้แก่ คุณณัฏฐ์ ภูณพงศ์นะครับจากห้างหุ้นส่วนจำกัดคิงยนต์นะครับสามแยกปักธงชัยนะครับ
And the winner of the Isuzu Sales Consultant Contest Medium and Big Truck is Mister Nat Punapong from Kinyo Limited Partnership สามแยกปักธงชัย Branch
สองรางวัลติดติดกันเลยนะครับอันดับหนึ่งและอันดับสองนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ
สุดยอดนะคะ มาแรงนะคะ เชิญเลยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับวันนี้นะครับก็รับเงินรางวัลไปนะครับ หนึ่งแสนบาทนะครับพร้อมโล่เกียรติยศและประกาศนียบัตรครับ
And the prize for the winner are one hundred thousand baht cash and honorary plate and a certificate.
และอันนี้ไม่ต้องเชิญเลยนะครับเพราะตอนนี้ผู้บริหารเรารออยู่ด้านข้างเวทีแล้วนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
รอเลยนะครับลงปุ๊บรอรับต่อเลยนะครับ
ทางการแข่งขันนี้เขาคัดเลือกยังไงบ้างครับพี่นัทกว่าจะมาถึงจุดนี้เห็นว่าระดับประเทศนี้เราไปแข่งที่ไหนยังไงอะครับ
ก็ไปแข่งที่เมืองทองธานีครับก็จะมีหลายด่านมากเลย
ครับ
นะครับก็อันดับแรกก็ต้องผ่านด่านรอบระดับภูมิภาคให้ได้ก่อนเป็นที่หนึ่งถึงที่สามในระดับภูมิภาคอย่างเราอยู่นครราชสีมาก็ต้องผ่านภูมิภาคอีสานให้ได้ก่อนเป็นหนึ่งในสามแล้วเสร็จแล้ว
หนึ่งในสามนี้จากผู้เข้าแข่งขันระดับภาคอีสานทั้งหมด
ครับ ใช่ประมาณยี่สิบกว่าคนครับ
พี่นัทติดหนึ่งในสามจากยี่สิบคน
หนึ่งในสาม ใช่ครับผมก็ได้ที่สาม
ครับ ครับครับ
ในรอบแรกแล้วก็พอรอบสุดท้ายเนาะรอบ final หนึ่งในสามของทุกภาคครับก็จะมาแข่งขันกัน
ทุกภาคนี้ห้าภาคเหรอฮะ
ครับ ใช่ครับเหนือใต้ภาคกลางกรุงเทพภาคอีสาน
ครับ ครับ
ครับผม
นานไหมครับพี่กว่าจะมาถึงที่หนึ่งเนี่ยครับ
ครับ
ใช้เวลากี่ปี
ก็ก็เกือบแปดปีครับ
โอ้โหพี่นัทมีความพยายามมากเลย
เพราะว่า เพราะว่าตั้งแต่เริ่มงานตรงนี้มานะครับก็ก็
อืม
ทำงานมาแปดปีกว่าเพราะฉะนั้นเพิ่งเพิ่งได้ตำได้ตำแหน่งนี้เมื่อต้นปีก็แสดงว่าใช้เวลาเจ็ดปีกว่าๆเกือบแปดปีครับก็ไปถึงฝันจนได้
ครับ
<laughs> ครับ
ก็เชื่อว่า
ครับ
คนท่านที่ฟังอยู่ที่ดูอยู่นะครับ จะเห็นว่าพี่นัทมีการพัฒนาตนเองอย่างอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีความพยายามจริงๆ
ครับผม
อีกสักข้อครับ อยากฝากอะไรครับถึงลูกค้าหรือผู้ใช้รถบรรทุกบ้างครับ
ก็ อยากให้ลูกค้าทุกท่านที่ซื้อรถบรรทุกนะครับมีเส้นทางในสายธุรกิจหรือว่าการงานของท่านให้ประสบความสำเร็จนะครับก็ผมในส่วนของที่ปรึกษาการขายก็เชียร์ทุกทุกรายทุกเคสนะครับก็คือ ลงทุนแล้วก็อยากให้เกิดผลกำไรแล้วก็ นำรถบรรทุกไปใช้แล้วมีความสุขมากกว่าเป็นความทุกข์นะครับผมในส่วนของหน้าที่ของที่ปรึกษาการขายนะครับก็ผมก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับก็ไม่ใช่ว่าขายแล้วทิ้งลูกค้านะครับลูกค้ามีปัญหาหรือว่า มีความต้องการ สิ่งใดนะครับหลังจากที่ซื้อรถไปแล้วก็สามารถที่จะติดต่อกลับมาได้นะครับผมก็ดูแลให้ ทุกรายแล้วก็ ทุกๆท่านนะครับก็ เชื่อว่า ทุกท่านจะ เรียกว่า happy ในการใช้รถนะครับ
สุดท้ายและท้ายที่สุดครับพี่นัท ลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าจะถามว่าถ้าพี่นัทจะต้องเปรียบเทียบกับรถบรรทุกอีซูซุเนี่ย
ครับ
จะเปรียบเทียบกับรุ่นอะไรครับ
ก็ ถ้าเปรียบเทียบว่าเราเหมือนรถบรรทุกรุ่นไหนก็ชอบเป็น
อยาก รุ่นไหนอ่า
รถบรรทุกหัวลากครับ G จี
หัว ลาก
เอ็กซ์ แซด เนาะ
เพราะอะไรครับพี่นัท
ใหญ่โตบึกบึนสง่างามครับ
แหม เหมาะกับรางวัลที่หนึ่งของปีนี้จริงๆระดับประเทศนะครับ
<laughs> ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่นัทมากครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ